ชุมชนคนหางาน ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับข่าวสารการรับสมัครพนักงาน รับส่งเอกสารวุฒิป.6 ขึ้นไปค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้ ไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานรับส่งเอกสารประจำศูนย์อยุธยาค่ะจำนวน 3 อัตราของบริษัท Express Network Service จำกัดค่ะ โดยบริการรับส่งเอกสารสินค้าพัสดุและคุรุภัณฑ์นะคะ รับเป็นเพศชายค่ะ อายุตั้งแต่ 22 ปีขึ้นไป การศึกษาขั้นต่ำนะคะป.6 ค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ดี ขยัน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ สามารถสื่อสารแล้วก็ประสานงานได้ดี มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นของตัวเองนะคะ หากมีประสบการณ์มาก่อนค่ะ จะพิจารณาเป็นพิเศษ เพื่อนๆที่สนใจสมัครค่ะ สามารถสมัครได้ด้วยตนเองนะคะ หรือโทรไปสอบถามรายละเอียดของบริษัทได้ค่ะ บริษัท Express Network Service จำกัดค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ 73/71 ซอยบุญเปี่ยมนะคะ หมู่ 6 ค่ะ ถนนงามวงวาน แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ 10210 นะคะ โทรที่เบอร์ 081 ค่ะ 827 8936 ค่ะ และเบอร์ 094-327-5445 นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ